มาจ้า กินอ่อมไก่กัน พี่น้องจ้า อ่อมไก่ใส่ถั่วเห็ดหอม เห็ดหอม โอ้ สิกินหยัง ใส่เห็ดหอมพี่น้อง น่ากินบ่คะ โอ้ สิเฮ็ดหยังกิน ค่ำมาแล้ว รื้อตู้เย็น รื้อ <coughs> ชิม อร่อย กลิ่นออกเหมือนสะตอเลย เห็ดหอม อ่อมไก่พี่น้อง อ่อมไก่ ภาษาอีสานเอิ้นเอาะ ใส่ถั่วฝักยาว เอ้ย ไม่ใช่ถั่วฝักยาว ถั่วฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ บ้านนี้เขาเอิ้นอาริโกเว ถั่วเขียว ตำก็ได้จ้า เวลาบ่มีอยากกินตำก็อย่างนี้แหละ ปลาค่ะ ผู้ชายต้มปลาอีก ไม่รู้เขาต้มกินกันยังไงผู้ชาย กินง่ายๆ พี่น้องมื้อนี้ ต้มไข่ ต้องกินหลาย ยามมื้อแลง พี่น้องเอ้ย คิดฮอดทุกคนเด้อ ได้หยังใส่แลงเนาะหมดเจ้า กินข้าวสวยจ้ะมื้อนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย